โรงเรียนบ้านโคกยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีพื้นที่สองแปลง แปลงที่หนึ่ง เปิดทำการสอนในระดับประถมศึกษา แปลงที่สอง เปิดทำการสอนในระดับปฐมวัย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นโรงเรียนในโครงการสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนคุณธรรมสพฐในปัจจุบัน บริหารงานโดย นางนารีคุณวงศ์ผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน ประกอบด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน บุคลากรครู สิบห้า คน ธุรการโรงเรียน พี่เลี้ยงเด็กพิการ นักการภารโรง และครูอัตราจ้างชั่วคราว จากงบประมาณโรงเรียน จำนวน หนึ่ง คน มีจำนวนนักเรียน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน โครงการโคก หนอง นา โคกยางโมเดล ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ต้องการพัฒนาโรงเรียนประชารัฐ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และตอบสนองกับการพัฒนาผู้เรียน ที่มีความหลากหลายพร้อมกับสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย ลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน ได้กำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อให้โรงเรียนพัฒนาแผนพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ บุคลากรมีประสิทธิภาพ มีภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการพัฒนาของโรงเรียน ตามบริบทผ่านมาตรฐานโรงเรียนประชารัฐ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการศึกษาที่ยั่งยืนของโครงการ Connect อี ดี และเตรียมความพร้อมด้านวิชาชีพให้ผู้เรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักตนเอง สำรวจความสนใจ ความถนัด และมองเห็นเส้นทางชีวิตในอนาคต เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการทำงาน ขยัน อดทน กระตือรือร้น ซื่อสัตย์ และรับผิดชอบ โรงเรียนบ้านโคกยางจึงได้ดำเนินโครงการโคก หนอง นา โคกยางโมเดล เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะวิชาการ ได้ฝึกทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ตลอดจนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการแก่คณะครูและบุคลากรในโรงเรียน เพื่อสร้างความตระหนักและเข้าใจตรงกันก่อนนำนโยบายสู่การปฏิบัติ สอง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการและคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนโครงการตามนโยบาย ภายใต้โครงการ Connect อี ดี งบแลกเป้าของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม สาม แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินโครงการ สี่ จัดทำปฏิทินการดำเนินงานและการกำกับนิเทศติดตาม การดำเนินงานตามโครงการ ห้า ดำเนินการตามโครงการ หก จัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา เจ็ด ผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตามให้กำลังใจและให้คำปรึกษา แปด รายงานผลดำเนินงานตามโครงการ กิจกรรมการดำเนินการ ปรับพื้นที่ตามกิจกรรมในโครงการโคกหนองนาโคกยางโมเดลได้แก่ หนึ่ง จัดทำเป็นโคกสำหรับปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกและไม้ผล สอง จัดทำเป็นหนองสำหรับกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร เช่น รดน้ำพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ผล และปล่อยน้ำลงในนาข้าว รวมทั้งมีการเลี้ยงปลาในบ่อดิน สาม จัดทำเป็นนาสำหรับนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการทำนา จำนวน สาม แปลง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่สอง และมัธยมศึกษาปีที่สาม สี่ จัดทำคลองส่งน้ำจากบ่อน้ำบาดาลลงสู่หนองที่ใช้สำหรับการเกษตรและเลี้ยงปลา พื้นที่โคก เป็นที่ทิ้งดินจากการขุดหนอง ทำเป็นที่ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ผล แก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนจึงเริ่มจากการปลูกปอเทืองเพื่อปรับปรุงดินและเพิ่มปุ๋ยในดินก่อนที่จะนำการปลูกพืชชนิดอื่นๆ หลังจากเก็บเกี่ยวก็ไถกลบให้เป็นปุ๋ยและให้นักเรียนปลูกพืชที่หลากหลายชนิดดังนี้ หนึ่ง ปลูกผักสวนครัว เช่น ผักบุ้ง ผักกาด ผักชี กะเพรา โหระพา พริก มะเขือ ผักแว่น ฟักแฟง แตงกวา สาลี บวบ ฟักทอง ถั่วฝักยาว ผักขะแยง มะนาว มะละกอ สอง ปลูกดอกไม้ เช่น ดอกดาวเรือง ดอกหงอนไก่ ดอกเบญจมาศเล็ก สาม ปลูกไม้ผล เช่น มะม่วง ขนุน ฝรั่ง มะยงชิด มะไฟ มะพร้าว กล้วย หนอง เพื่อให้มีน้ำพอเพียงสำหรับการทำการเกษตรตลอดทั้งปี และใช้สำหรับเลี้ยงปลา เช่น ปลาช่อน ปลานิล ปลาหมอ พื้นที่นาใช้ในการปลูกข้าวเจ้าหอมมะลิ และเลี้ยงปลาในนาข้าว ผลที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน ใช้เรียนรู้ในโรงเรียน เป็นการเรียนรู้บูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และโครงการโคกหนองนา โดยในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สอง นักเรียน สองจุดหนึ่ง นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติจริงที่บ้าน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัว สองจุดสอง นักเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการโคกหนองนาโคกยางโมเดล ลงสู่การปฏิบัติในโรงเรียนและที่บ้านอย่างยั่งยืน สองจุดสาม นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการทำงาน การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิต การตลาดและการจำหน่าย เพื่อเป็นการหารายได้เสริมระหว่างเรียน สองจุดสี่ นักเรียนรักการทำงาน มีคุณธรรมในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ มีความขยัน อดทน ความรับผิดชอบ มีความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม ครู สามจุดหนึ่ง ครูได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในโรงเรียนร่วมกับนักเรียน และนำไปปรับใช้ที่บ้านอย่างยั่งยืน สามจุดสอง ครูใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พออยู่ พอกิน สมควรแก่อัตภาพ ในระดับที่ประหยัด ไม่อดอยาก และเลี้ยงตนได้อย่างมีความสุข สามจุดสาม ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิต สี่ ชุมชน ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชน ผู้เรียน บุตรหลาน ได้เรียนรู้เพื่อฝึกปฏิบัติทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านโคกยางได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ด้านการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บริหารจัดการน้ำ และพื้นที่การเกษตร โดยการขุดบ่อ ทำหนอง และคลองไส้ไก่ พื้นที่สำหรับทำนา ปลูกข้าว พื้นที่สำหรับทำโคกหรือป่า ปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ก็คือ ปลูกป่าใช้สอย ไม้กินได้ และไม้เศรษฐกิจ เพื่อให้ได้ประโยชน์ ก็คือ มีกิน มีอยู่ มีใช้ มีความสมบูรณ์ มีความร่มเย็น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ของคณะครูบุคลากร นักเรียน และคนในชุมชนอย่างยั่งยืน
ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง